ดวงใครเฮงมีโชคลาภสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาในคลิปเด็ดๆดวงใครเฮงมีโชคลาภประจำงวดที่ 16 มิถุนายน 2567 ซึ่งตรงกับวันอะไรเบลล่า
วันที่16วันอาทิตย์ที่16
วันที่ 16 วันอาทิตย์ที่ 16 นะคะในงวดนี้นะคะเป็นวันที่ออกรางวัลว่าอย่างนั้นนะคะเข้ามาแล้วป้าหมอก็ขอกำลังใจกันเด้อคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตามกดติดตามให้หน่อยค่ะพี่น้องคะและก็ณขณะนี้ใครต้องการดูดวงโชคลาภส่วนตัวนะคะพี่น้องทักมาเนาะยังเหลือเวลาอีก 2-3 วันนะคะเราจะได้รู้ว่าเรานะคะควรที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะและตัวเลขประจำตัวของเราเลขนำโชคนั้นเนี่ย เลขอะไรนะคะพี่น้องนะทักมานะเอาละนะคะเพื่อไม่เสียเวลามาดูกันนะคะว่าในงวดนี้พี่น้องทั้ง8วันเกิด นะคะเสี่ยงได้ไหมมีโชคเข้ามาหรือเปล่านะคะพี่น้องจ๋านะแล้วก็เลขหน้าไพ่เด็ดๆเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะจับไพ่3ใบก่อน สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะบอกว่าบาดเจ็บมาเยอะ <laughs> นะขึ้น3ดาบนี่อย่างนี้นะคะแต่ว่ามีไพ่เงินขึ้นนะคะโอกาสที่จะมีเงินเข้าจากการเสี่ยงโชคมีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเราต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งก็สวยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะและใครที่นะคะยังคงที่จะมีพันธะนะในงวดก่อนก็ไปเคลียร์ให้เสร็จกันนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะเพราะว่าขึ้น3ดาบถ้าเรายังมีพันธะนะคะพี่น้องค่ะซื้องวดต่อไปนั้นมันจะหนักนะคะพี่น้องนะเอาว่าอย่างนั้นเอาละถ้าถามเลขนำโชคมาจากไหนพี่น้องวันอาทิตย์จ๋าบอกว่าเป็นตัวเลข ไกด์ไลน์เดียวเลขที่บ้านเราเลยค่ะพี่น้องจ๋าจะให้โชคลาภละเที่ยวนี้นะเอาอย่างนั้นกันอ่ะถ้าถามเลขหน้าไพ่เลขอะไรเที่ยวนี้มีเลข6364นะเลข6นะคะพี่น้องมีเลข6ก็ต้องมีเลข9นะอย่าลืมนะ6364ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะโอ้อยากถูกจังพี่น้องวันจันทร์นะคะเที่ยวนี้ว่าอย่างไรพี่น้องวันจันทร์ว่าอย่างไรนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะบอกว่า นะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเที่ยวนี้เนี่ยนะคะ ถามว่าเสี่ยงได้ไหมมันไม่ได้ขึ้นไพ่เงินนะคะขออีกใบหนึ่งอ่ะขึ้นไพ่ The World นะคะไม่ได้ขึ้นไพ่เงินแต่มีไพ่ใหญ่2ใบนะคะมีไพ่ Lover และก็ The World นะคะฉะนั้นพี่น้องวันจันทร์ก็สามารถที่จะเสี่ยงได้เหมือนกันนะคะพี่น้องวันจันทร์ขานะถามว่า เที่ยวนี้ guideline มาจากไหน guideline นั้นบอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าก็ได้นะเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าก็ได้นะหรือเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารคนรักของเราก็ได้นะพี่น้องวันจันทร์ขานะเอาอย่างนั้นกัน และเลขหน้าไพ่ให้พี่น้องวันจันทร์เลขอะไรคะเที่ยวนี้อ่ะมีเลข64และก็721ตัวเลย64 721ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันอังคารบอกว่านี่นะคะพี่น้องวันอังคารก็สวยเหมือนกันนะ Temperance นะคะแล้วก็ได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะอาจจะถูกรางวัลที่2แล้วก็คู่กับรางวัลที่3เอาว่าไปนะสาธุเลยนะพี่น้องวันอังคารถึงแม้ไม่มีไพ่เงินก็ตามนะคะแต่ได้เงินเข้ามาแน่ค่ะในงวดที่16นี้นะคะเงินมาจากไหนก็แล้วแต่มาจากคนรักมาจากคนอุปถัมภ์นะคะหรือมาจากโชคลาภจากการเสี่ยงก็ได้นะคะฉะนั้นอนุญาตให้เสี่ยงค่ะเลขมาจากไหนมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะอีกครั้งหนึ่งส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14 52 14 52ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันนะจ๊ะพุธกลางวันว่าจังไหนพุธกลางวันนี่ก็มีเหรียญค่ะพี่น้องจ๋านะอนุญาตให้เสี่ยงเหมือนกันขออีกใบหนึ่งนะคะจะได้ตัวเลขนะคะ นะเสี่ยงได้ค่ะพี่น้องค่ะเสี่ยงได้ค่ะนะคะแต่ว่าต้องดูกำลังของเราด้วยนะและถามว่าเลขนำโชคเที่ยวนี้ให้พี่น้อง นะคะมาจากไหนใกล้ไลน์เนาะพี่น้องวันพุธกลางวันนะมาจากเลขรถของเราพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะนะคะโดยเฉพาะใครที่เพิ่งซ่อมเขาไปใหม่ๆเสียเงินเท่าไหร่นะคะจากการซ่อมเขาดูแลเขาเนี่ยจะได้คืนกลับมาหมดเลยนะเอาว่าอย่างนั้นเป็นเลขทะเบียนรถนะคะพี่น้องนะส่วนหน้าไพ่ใช้เลขอะไรมีเลข8 4แล้วก็มี4 4ตัวเลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเลขเบิ้ลมี8แล้วก็4 4 4ตอง4นะคะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนสำหรับพุธกลางคืนว่าอย่างไรพุธกลางคืนนะขึ้นไพ่ Devil นะคะแล้วก็มีเหรียญด้วยอนุญาตให้เสี่ยงค่ะนะคะแต่ว่าอย่าเอาเป็นเอาตายใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะกะว่าจะนะคะลงทุนเที่ยวนี้ขอให้ได้เยอะๆอะประมาณนี้เกิดความโลภนี่ไม่ได้นะแต่ไพ่ Devil นั้นก็บอกว่าเหมาะกับการทำอะไรที่เสี่ยงลงทุนอะไรที่เสี่ยงได้ห้ามเกิดความโลภนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะฉะนั้น guideline นี่บอกว่ามาจากไหนล่ะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราค่ะนะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข18แล้วก็15ค่ะ18 15ค่ะพี่น้องจ๋าขอให้อีกค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดี นะคะเที่ยวนี้เลขหน้าไพ่จะมาหรือเปล่านะก็ต้องมาสิเอาว่าอย่างนั้นนะคะเป็น guideline พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะบอกว่า ขึ้นไพ่ครอบครัวนะคะขึ้นไพ่ครอบครัวขึ้นไพ่ลังเลสงสัยนี่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะพี่น้องขาเที่ยวนี้นะ เที่ยวนี้อย่าเครียดนะคะพี่น้องสบายๆนะคะนี่จะลงทุนก็ไม่ได้ว่าจะไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ว่านะเที่ยวนี้เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไพ่เงินนะคะพี่น้องนะขึ้นไพ่ครอบครัวความหมายก็คือได้เงินมาจากคนอุปถัมภ์หรือคนในครอบครัวมากกว่านะคะพี่น้องนะเที่ยวนี้นะ ส่วนนะคะถ้าเราถาม guideline ตัวเลขมาจากไหนก็มาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข10 52 10 52ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์นั้น นะคะขึ้นดุเดือดมากเลยนะคะกะว่าจะให้ถูกนะในงวดนี้ <laughs> นะคะอย่ามุ่งมั่นตั้งใจเอาเป็นเอาตายให้มันมากนักนะคะพี่น้องเราจะเดือดร้อนแล้วก็เที่ยวนี้ถ้าจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้แต่ไพ่ก็ชี้บอกว่าให้คำนวณหน่อยอย่าเยอะตัวเพราะไม่อย่างนั้นและลงทุนกับได้เนี่ยมันจะเท่ากันในเป็นตาช่างนี่ว่างั้นเสียเวลาเปล่าใช่ไหมคะพี่น้องจ๋านะแต่ยังไงก็เสี่ยงได้ค่ะแล้วก็ guideline เลขมาจากไหนมาจากนะคะเลขที่เราขอพรพระภูมิเจ้าที่ครูบาอาจารย์องค์เทพองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะคะหรือมาจากพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข6 4 1 4 6 4 1 4ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์จ้าพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน พี่น้องวันเสาร์เยี่ยมค่ะนะคะมีไพ่โชคดีขึ้นมีไพ่ลางสังหรณ์แม่นมีไพ่คำนวณมีไพ่ครูบาอาจารย์นะเที่ยวนี้นะอนุญาตให้เสี่ยงนะเที่ยวนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์ไพ่ออกมาสวยมากเลยสำหรับคลิปนี้งวดนี้นะคะ นะคะถ้าเป็นไพ่แบบนี้นี่เสี่ยงเลยค่ะพี่น้องคะแต่ต้องดูกำลังของเราด้วยนะคะว่าอย่างนั้นและก็ถามว่า guideline มาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจาก sense ของเรานะคะพอขึ้นไพ่หมอดูนะคะหรือเป็นตัวเลขเก่านะคะหวนกลับมาก็ได้นะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันและก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรให้พี่น้องวันเสาร์เลข9 1แล้วก็10 9 1 1 0ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆเอาล่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะพี่น้องคะในงวดที่16มิถุนายนนี้ขอพี่น้องมีโชคมีลาภลาภลอยเข้ามือโชคใหญ่ๆเลยนะคะพี่น้องค่ะนะ สวัสดีค่ะ